สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ ขับรถมาจากเมืองอุดรนะครับ มาฮอดอำเภอเขาสวนกวาง มากินไก่ย่างเขาสวนกวางอยู่นะครับ อันนี้เห็นบรรยากาศนะครับ โอ้ย ยามคืนอำเภอเขาสวนกวาง บ่ได้เคยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งจักเทื่อ ตรงสะพานลอยนะครับ ตรงสะพานลอยเขาสวนกวาง เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ รถหลายบ่นะครับอำเภอเขาสวนกวาง เพีย พู้นพี่น้อง อันนี้รถที่มาทางที่ Winya ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็คือมาจากทางตัวเมืองอุดรนะครับ มุ่งหน้าไปทางเมืองขอนแก่นนะครับ เนี่ย โอ้ สุดยอด เดี๋ยว Winya สิซูมให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ซูม มันสิเห็นชัดบ่ นี่ เอา 2.1% นะ สิได้เห็นชัดๆ พี่น้อง <laughs> เพื่อล่ะ โอ้ย สุดยอดเลยนะครับ อันนี้รถลงนะครับ ลงมาจากเมืองอุดรนะครับ สิมุ่งหน้าไปทางขอนแก่นเนาะ สุดยอด สุดยอด โอ้ บ่ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งจักเทื่อ เมืองไก่ย่างเขาสวนกวาง ไก่ย่างเขาสวนกวาง ต้องมาเขาสวนกวาง ต้องมากินไก่ย่าง แล้วขึ้นไปชมนะครับ ขึ้นไปชมมาสวนสัตว์นะครับ สัตว์มากมายเลยนะครับ เขาสวนกวางนี่ แต่พี่น้องมีโอกาสก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับ สวนสัตว์เขาสวนกวาง มีสัตว์ต่างๆ นานาชนิดนะครับ พาลูกหลานมาเที่ยว ไปยามใด โอ้ย คณะครูต่างๆ พาเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษานะครับเนาะ อ่ะ มาเบิ่งด้านนี้ ด้านนี้ มาจากจังหวัดขอนแก่น มุ่งหน้าขึ้นไปทางอุดรธานีพี่น้อง เส้นนี้เด้อนี่ เส้นนี้มุ่งหน้ามาจากขอนแก่น มุ่งหน้าไปทางอุดรธานี ตอนนี้เวลา 19 นาฬิกา 20 นาทีเนาะ บ่ทันฮอด 2 ทุ่มนะครับพี่น้อง บ่ทันฮอด 2 ทุ่มนะครับ บรรยากาศก็เลย เห็นบรรยากาศก็อดบ่ได้ ต้องมาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ครับ บรรยากาศยามคืน <laughs> บ้า เขาว่าบ้าเนาะ หมาอยู่ข้างล่างยังเห่า Winya อยู่นะครับ กันมาเขาสวนกวางอย่าลืม กินไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ กินไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ โอ้ย รถใหญ่แล่นหลายนะครับ รถใหญ่เริ่มแล่นหลายนะครับ เอ้า มาเบิ่งทางนี้ รถมาจากขอนแก่นแล่นไปนี่ มุ่งหน้าไปพุ้นน่ะ ย่วยๆ ไปพุ้น มุ่งหน้าไปเมืองอุดรธานี ขึ้นไปหนองคาย ถนนมิตรภาพด้วยครับ สะพานลอยตรงนี้ สะพานลอยถนนมิตรภาพนะครับ นี่ โอ้ บ่เคยมาถ่ายยามคืนจักเทื่อ ส่วนมากขี่รถผ่านนะพี่น้องเนาะ ส่วนมากก็มีแต่ขี่รถผ่านซื่อๆ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ บรรยากาศ เอ้ย รถแล่นกันยุ่ยๆ มื้อนี้เป็นวันศุกร์นะครับ รถอาจสิหลายอยู่ ใกล้สิ 2 ทุ่มแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องอาจสิเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ อันนี้รถลงจากเมืองอุดรมุ่งหน้าไปทางเมืองขอนแก่นเนาะ ด้านหน้าจอของท่านอยู่ด้านขวามือผมนะฮะ นะครับ ท่านชมจอ หันหน้าเข้าหน้าจอก็อยู่ทางขวามือ ทางลงขอนแก่นนะครับ ด้านนี้มาจากขอนแก่นนะครับ ด้านนี้ นี่เห็นปะ รถมาจากขอนแก่นด้านนี้นะครับ ก็บ่ค่อยหลายปานใดนะพี่น้อง รถบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ อาจสิมืดจักหน่อยนะครับ เอาบรรยากาศยามคืนซื่อๆ คือผมเชื่อได้เลยว่า พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศ ถ้าได้ชมคลิป Winya ก็สิร้องอ๋อ โอ้ย เคยไปครับ เคยไป แต่พี่น้องขี่รถผ่านแม่นบ่ พี่น้องสิขี่รถผ่านซื่อๆ แม่นบ่ครับ ขี่รถผ่าน บ่ได้ขึ้นมา คือ Winya เด้ Winya นี่ขึ้นมายามคืนเด้ เห็นบ่นี่ ขึ้นมายามคืน อาดอาดอาด เห็นบ่ รถแล่นยาวๆ อยู่เห็นบ่ ก็มาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องอาจสิเห็นว่า เออ แปลกหูแปลกตาดีเนาะ นะครับ ถนนออกจากขอนแก่นมุ่งหน้าไปอุดร เขตขอนแก่นคือเขตจังหวัดสุดท้ายหมู่นะครับ ก็คืออำเภอเขาสวนกวางนี่แหละ อำเภอสุดท้ายหมู่เลยนะครับ อำเภอสุดท้ายหมู่ขอนแก่นนะ ที่ถนนมิตรภาพนะครับ เขตติดต่ออำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีเด้พี่น้อง แม่นบ่ โอ้ย นะครับ พี่น้อง ยามกลางคืนเนาะ ในสายตาเปล่านี่ มันสวยงามไหมครับพี่น้อง ย่าว่าไหม เนี่ย เบิ่งดู เฮาแนมยามคืนมันสวยงามไหมครับ พู้นน่ะ รถแล่นมาไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ สว่างไสวเลยเนาะ ถ้า Winya เอาโดรนบินขึ้นมุมสูงนะครับ เพราะว่าคงสิเห็นถนนไฟนี่เหลืองอร่ามเนาะ ผมว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวมามองมุมนี้บ้าง มามองมุมนี้บ้าง นี่นะครับ มองมุมนี้บ้าง เนี่ย โอ้ย นะครับ นี่ มุมนี้ก็สวยงามคือกันนะครับเนาะ เวลากลางคืนนะครับ เวลากลางคืนนะครับ อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ยามมื้อแลงค่ำๆ นะครับ เวลาทุ่มกว่าๆ เกือบ 2 ทุ่มแล้วนะพี่น้อง Winya มาจากอุดรธานี ออกจากอุดร 5 โมงแลงนะครับ 5 โมงแลง ออกจากเมืองอุดร ก็ขี่มาเรื่อยๆ บ่ได้ขี่เร็วนะครับ เพราะรถมันส่งหลายๆ จังใดบุนะครับ ก็เลยขี่ขับมาเรื่อยๆ พอมาฮอดเขาสวนกวาง โอ้ จอดกินไก่ย่างนะ ไก่ย่างเขาสวนกวางนะ มาเขาสวนกวางเขาต้องมากินไก่ย่างแม่นบ่พี่น้อง กินไก่ย่างนะครับ ก็เลยมาเห็นบรรยากาศไฟสว่างจ้า ก็เลยอดใจบ่ได้นะครับ ก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ภาพตอนกลางคืน อำเภอเขาสวนกวางนะครับ พี่น้อง เห็นแล้วก็จะเก็บมาฝากกันนะครับนะ ผม Winya พาเที่ยว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Winya หน่อยเด้อนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันแน่นะครับ อุตส่าห์มีหยังก็เก็บไปฝากพี่น้องนะ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นเนาะ ผู้เฮ็ดงาน ผู้เฮ็ดงานเพิ่นก็สิบ่ได้เห็นนะครับ ผู้เฮ็ดงาน เข้ากะเข้าหยังสิ ยามเว็นก็มาติดตามคลิป Winya พาเที่ยวเนาะ พาไปเที่ยว ทุกหม่องอะนะครับ ที่ Winya ไป ที่เก็บภาพเรานำมาฝากพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเรียวให้ Winya เลยนะครับ คลิปเรียว เฟซบุ๊กนะครับ Winya อยู่ในคลิป อยู่ในไอ้ช่องทองทองบางด้วยครับ เข้าไปซอยสนับสนุนอุดหนุนแหน่เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ทองทองบางแหน่เด้อ อยู่ในคลิปเฟซบุ๊กนะครับ คลิปเรียวเด้อครับเด้อพี่น้อง อันติดตามยูทูบเบอร์ ยูทูบแล้วก็ไปติดตามคลิปเรียวให้นำแน่นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ Winya นะ คือกันกับยูทูบนี่ล่ะ เบิ่งแล้วก็ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ สวยงามพี่น้อง สวยงาม สวยงาม โอ้ พี่น้อง มันแตกต่างอยู่เด้กับคลิปเนี่ย เฮาเบิ่งในภาพเนี่ยมันอาจสิบ่สวยงามนะครับ เพราะว่าในภาพมันอาจสิบ่สวยงาม คือเฮาแนมเบิ่งจริงๆ นะครับพี่น้อง คันเฮามาแนมเบิ่งจริงๆ พี่น้องว่ามันงามเด้ ลองเบิ่งนะครับ ขึ้นมาบนสะพานลอยยามคืนเจ้ รถแล่นเนี่ย รถไฟรถเนี่ย แต่ละคันนี่บ่คือกันนะครับ สีแดง อ้าว ยังสีแดงมี สีใสๆ ขาวๆ นวลๆ ก็มี แล้วก็ไฟตรงหลังคารถก็เป็นสีน้ำเงินแน่ สีเขียวแน่ สีแดงแน่ แตกต่างกันไปเนาะครับเนาะ พี่น้องก็เห็นแล้วก็ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ สวยงามไปอีกแบบ Winya ถึงอดใจบ่ได้ขึ้นมาตรงสะพานลอย ไปเก็บพี่น้องเบิ่งเลยนะครับ คิดเบิ่งดู ขึ้นมาเก็บภาพเหล่านี้ให้พี่น้องเบิ่งดูเนาะ ก็ย้อนว่าอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศแบบนี้ อยู่บนสะพานลอยยามคืน อำเภอเขาสวนกวาง เขาเจ้าสิว่าผมบ้าเลยอยู่เทิงเว้าผู้เดียวนะครับ <laughs> เอาพี่น้อง ฝากขอบคุณ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Winya นะครับ เขาสิว่าบ้าครับ สวัสดีครับ โอ้ยเนาะพี่น้อง เขาสิว่าผมบ้า ครับ อ่ะ